โอ้สวัสดีครับ อย่าลืมนะ ใจดีนะ ของกลางที่เขาไปจับอยู่ ไปจับเอาไว้แล้วนะ แล้วก็เป็นภาพความทรงจำมึงและมึงเอาออกมาไม่ได้นะ เดี๋ยวจะทงไว้ที่บ้านหลังนู้น ตรงข้าม บ้านกู น่าจะ ตาโสอีกแล้วมั้งไปหลัก ไปหลักเป็นเจ้าของบ้านไว้ ถึงวันมึงต้องขับรถเลี้ยวลงนู่นเลยนะ เดี๋ยวไม่มีกระสุนไว้ยิงนะ กลับบ้านแยกย้ายกลับบ้านไม่มีเหี้ยอะไรป้องกันตัวมึงระวังนะ เดี๋ยวที่นี่ที่กูเดี๋ยวกูสแกนล่างให้เขาทำให้ใหม่ รู้เรื่องเปล่า ถ้าว่าจะให้สู้ด้วยตนเองก็รอชนะเด็กๆที่ว่าตายกับ จิตสัมผัสพันกูอะ เด็กๆอะหมออะหมอจิตเวชอะเหี้ยอะไรนั่นน่ะ เออ แล้วก็ต้องให้แม่งโดนแบบว่าสุดท้ายแล้วก็ติดเชื้อแล้วก็ตายไป รู้เรื่องเปล่า อยากได้ของใช่หรือเปล่า มีแค่ภาพความทรงจำแต่เอามาไม่ได้ใช่เปล่า ไปรอบ้านนู้น ตรงข้ามกับบ้านกู ถ้าอย่างถ้ามึงไม่ไปลองไม่ไปนั่งเฝ้าในงานกูมึงจะไม่มีของนะ มึงคิดดูนะเวลามึงกลับบ้านไปนะ ไอ้เหี้ยลูกปืนลงมาไอ้เหี้ยนู่นเรื่องนู้นเรื่องนี้ยัดแม่ กูยังไม่ยอมเลย เดี๋ยวไม่มีของป้องกันตัวนะ ระวังนะ ระวังนะ ส่วนอีครอบครัวที่ว่าเอาร่างกูไปทงให้กับ ครอบครัวของมึงอ่ะ อีครอบครัวนั้นก็โดน โดนทั้งเพอ่ะ เพราะว่ากูไม่ชอบไม่รู้จะเอามาอยู่ร่วมทำเป็ดอะไรนะ พูดตรงๆนะ โดนทั้งเพ แล้วช่วงนี้นะ ร่างของกูกำลังอาละวาดหนักอยู่นะ เพราะว่าเขาใส่พฤติกรรมเขาใส่ความสู้เขาทำหน้าดุทรงโสทรงเสทรงสุผิวขาวอยู่นะ ระวังด้วยนะ เดี๋ยวเขาจะหัวจะหัวเราะเอานะ เวลาแพ้พฤติกรรมอะนะ ระวังนะ รู้เรื่องหรือเปล่า รู้เรื่องหรือเปล่านี่ เดี๋ยวจะเอาของกลางที่เขาไปจับอะไปทงไว้นู่นบ้านหลังนู้น เดี๋ยวน่าจะ ตาโสอีกละมั้งแบบว่าไปเป็นเจ้าของบ้านเดี๋ยวตาโสไปหลัก รองรับของไว้เดี๋ยว กลยุทธ์พวกมึงอะอยากจะชุลมุนอยากจะลุมยิงกับกูแบบว่าสุดๆใช่ป่ะ แต่กระสุนของพวกมึงแม่งกระจอกมึงไม่อยากได้เหรอ หึ ไม่อยากได้เหรอ ไอ้เหี้ย มึงคิดดูนะ คนด้วงแลนหัวแลนทั้งเพยัดแม่นะ เวลามันกลับบ้านกลับดงหัวแลนเขาอยู่กับวัวแลนอยู่กับแลนโพงอะนะ อาวุธแม่งไม่มีสักอย่างหนึ่งไม่อยากจะได้กันเหรอ ฮะ เย็ดแม่พูดทางจิตสัมผัสพันธ์ว่าเย็ดแม่ทุกวันเย็ดแม่ทุกวันกลยุทธ์อยากแบบว่าอยากชุลมุนอยากฟันอยากฆ่าอยากยิงอยากได้ลูกปืนอยากได้เลือดอยากได้ลูกปืน อยากได้ร่างอยากได้อยากได้อยากได้อย่างเดียวเย็ดแม่ไม่ลงทุนเป็ดอะไรเลย ไอ้เหี้ยถ้าให้ ชนะด้วยตัวของตนเองมึงไปเตรียมนะ ไปเตรียมกับร่างสัตว์มึงนะร่างด้วงนอนนอนยาวพิการแบบไหนร่างมุดสังร่างหัวแลนถังยังไงงูงวงยังไง มึงไปเตรียมนะ ไปเตรียมกับร่างนะ ไปไปรอเตรียมนะเดี๋ยวถ้าเกิดช้าเดี๋ยวกูให้เดี๋ยวให้ที่บ้านกูควบคุมสาบร่างลอยตนกูทุกร่างที่แม่งเอาไปใช้นะ บ้าบ้าไล่ฆ่าพวกมึงนะ ฆ่าให้แม่งฆ่าคนในครอบครัวที่แม่งอยู่นั้นคนเอาไปใช้นะ ครอบครัวคนเอาไปใช้ตายหมดเดี๋ยว รู้เรื่องหรือเปล่า ความหวังพวกมึงคือได้กระสุนแล้วก็ยิงกันใช่ไหม เดี๋ยวกูจะให้เขาไปธงไว้บ้านหลังนู้นอีกรอบนึงรอบที่แล้วเขาก็ธงไว้นู่นรอบนี้ธงอีก ต้องแจกเดี๋ยวคุยเองกับตาโสรัชกาลที่สี่เดี๋ยวมาเป็นบังยงอยู่พ่อของกูอยู่ มาเป็นพ่อกูอยู่นะ ให้แม่งแจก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 ไปแล้วก็ยิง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  รู้เรื่องนะ แพ้หรือชนะอยู่ที่ปัญญายัดแม่มึงหลบหรือเปล่านะ มึงยิงปืนเก่งหรือเปล่านะยิงแล้วเก่งแล้วหลบหรือเปล่านะ แค่นี้นะ ไปรอนะ และทางในในกลุ่มวงจิตสัมผัสพันธ์นะมึงคุยดีๆนะถ้ามึงอยากได้สิ่งของเหล่านั้นอยากชุลมุนไปรออยู่บ้านหลังนู้นเดี๋ยวตรงข้ามบ้านกู รู้เรื่องนะเดี๋ยวเขาเอาของไปตั้งไว้นู่น รู้เรื่องเปล่า ไปละ